สวัสดีค่ะ Workpoint Today
พวกเรา
BNK48 ค่ะ
ความจริงแล้วเพลงเนี้ยต้องบอกว่า member แต่ละคนก็จะตีโจทย์แตกต่างกันออกไป แต่ถ้าสำหรับตัวเจนก็คือหญิงสาวที่กำลังมีความรักและอยากประกาศให้ทุกคนได้รับรู้ว่าเราอะ in love มากขนาดไหน แต่ว่าก็ member แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันใช่ปะ
คือมันจะมีช่วงที่ตอนนั้นคือจะเป็นช่วงที่เราต้อง work from home อยู่ค่ะ แล้วก็พอที่เขาประกาศว่าเป็นเพลง heavy rotation ครูเอก็มีนัดประชุมซูมรวม ที่พวกเรามานั่งคุยกันว่าเออเพลงเนี้ยความหมายมันคืออะไร ตอนร้องต้อง inner แบบไหน เดี๋ยวเข้าห้องอัดมันต้องเป็น feel ประมาณไหน เพราะว่ามันจะได้ทำงานได้เร็ว เพราะว่าพอเป็นช่วงโควิด เราก็มีระยะการทำงานที่สั้นลง เราต้องแบบว่าทำให้ได้ภายในเวลาที่จำกัดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะทุกคนก็แบบ แชร์ไอเดียกันว่าเอ้ยชอบอย่างนี้อย่างนี้รู้สึกอย่างนี้กับเพลง แต่ว่าบนพื้นฐานที่ทุกคนรู้สึกว่ามันเป็นเกี่ยวกับความรักอะไรเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าทุกคนมาแชร์ในจุดที่ว่าเป็นความรักด้วยกัน
ก็น่าจะเป็นเพราะว่าเป็นการใช้ไมค์ละกันค่ะ ปกติเราจะถือไมค์ร้องใช่ไหมคะ แต่ว่าครั้งนี้เราจะมีขาตั้งไมค์ด้วย มีแบบว่าเป็นคู่มีเป็นเดี่ยวบ้างอะไรอย่างนี้ ความยากของเพลงมันก็เลยแบบว่า มันจะแบบมีปัญหากับไมค์นิดนึงตอนเต้นอะไรอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าอย่างอื่นก็ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ค่ะ
อันนั้นเป็นเกี่ยวกับการเต้นใช่ไหมคะ ถ้าในส่วนของการร้องคิดว่าเพลงเนี้ย ตอนแรกคิดว่าเพลงนี้ร้องง่าย แต่ว่ามันจะมีครั้งหนึ่งที่ครูให้ร้องทั้งเพลงอะค่ะ คือเหนื่อยมาก แล้วมันมีท่อนที่สูงก็คือสูงมาก แล้วก็คือใช้พลังเยอะมากในการร้อง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ inner ในการร้องค่ะ มันจะมีท่อนที่แบบจั๊กจี้หัวใจเยอะมาก เราก็ต้องสื่ออารมณ์เยอะเหมือนกันค่ะ เอาท่อนไหนดีนะ <laughs> เออไปกันไหม ท่อนก็ร้อง หนึ่งสองสามมองหน้าฟังเสียงกันลอ บ้าบอน่ารักจริงๆ
คือต้องนึกภาพเลยนะ
ส่วนตัวถ้าเจนนะคะ เจนรู้สึก ดีใจมากๆค่ะ ที่แบบว่าได้หยิบเพลงนี้มาใช้เพราะชื่นชอบ center เพลงนี้อยู่แล้ว แต่ก็อ่ะอย่างวีก็เพิ่งจะเคยฟังเพลงนี้ด้วยหรือเปล่า
คือที่จริงอะหนูรู้จักตอนแรกหนูรู้จักแค่เพลงคุกกี้กับเพลงนี้เลยแค่สองเพลงอะไรแต่ว่าไม่คิดว่าตัวเองจะมีโอกาสได้ติดเพลงนี้พอพี่เจนเลือกก็ดีใจมากเพราะว่าชอบเพลงนี้เหมือนกันค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าฟังจากญี่ปุ่นคือตอนแรกไม่ได้ไปนั่งฟังความหมาย ก็รู้สึกว่าเพลงมันน่ารักน่าจะน่ารักพอมาแปลเป็นไทยก็รู้สึกว่าเนื้อเพลงมันน่ารักมากค่ะ
จริงๆก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะได้ใช้เพลงนี้ค่ะ เรานึกว่าแบบว่า ทางผู้ใหญ่แบบว่าอาจจะเว้นช่วงเหมือนเขาเคยพูดไว้ค่ะว่าแบบว่าอาจจะยังไม่มาตอนนี้อะไรอย่างงี้เพราะว่าแฟนคลับชอบเพลงนี้กันแล้วบอกว่าอยากได้เพลงนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วปรากฏว่าเจนไปขอแล้วขอได้ค่ะ ก็เลยเฮ้ยน่าจะเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรโอกาสที่ดีในการเอาเพลงของ พี่ AKB ซึ่งเป็นเพลงของ General Election เหมือนกันมาใช้ด้วยค่ะ แล้วก็รู้สึกเป็นเพลงที่น่าจะฟังง่ายพอแปลไทยก็รู้สึกว่าคนชอบตั้งแต่งานที่เราเคยร้องกันมาแล้ว
ปันก็เคยร้องเพลงนี้ตอนงานใช่ไหม
ใช่ หนูเคยตอนจริงๆเซอร์ไพรส์ตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว เพราะว่าไม่คิดว่าจะได้มีโอกาสได้ร้องเพลงนี้ ตอนนั้นที่มีงาน Asia Festival ที่ไทยค่ะ ก็ได้มีโอกาสร้องเพลงนี้กับพี่เชอร์แล้วก็มิวสิกมีเวอร์ชันภาษาไทยตอนต้นปุปะด้วยเหมือนกันค่ะ แต่ว่าพอมาเป็นเวอร์ชันนี้จริง ๆ แล้วมีเนื้อเพลงเปลี่ยนนิดหน่อยอะไรเงี้ย แต่ว่าก็ยังรู้สึกว่าดีใจมากๆที่ได้ร้องเพลงนี้ เพราะว่าเพลงนี้ก็เป็นเพลงแรกที่ทำให้หนูรู้จัก AKB48 เหมือนกัน เป็นเพลงแรกที่แบบว่าเหมือนหนูเรียนเต้นมั้งแล้วก็ได้ยินเด็กเต้นเพลงนี้ แล้วหนูก็แบบเอ๊ะนี่มันเพลงอะไรแบบว่าดูน่ารักจังอะไรเงี้ยค่ะแล้วครูก็บอกว่าเออเพลง AKB48 อะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นหนูก็ยังงงอยู่ว่า Heavy Rotation แล้วมัน I want you I need you I love you ตรงไหนมันดูแบบงงๆว่าเอ้ยมันเกี่ยวอะไรกับ Heavy Rotation อะไรเงี้ยค่ะแต่พอเราได้มาเป็นเนื้อเพลงภาษาไทยทั้งหมดแล้วพออ่านแล้วก็เออเข้าใจว่ามันเออมันปั่นในหัวเรานะแบบความรักแบบว่าที่เราอยากจะบอกเขาไปอะไรเงี้ยมันแบบมันเป็น Heavy Rotation ในใจเราอะไรเงี้ยค่ะ
ปุปะดังป๊อปคอร์นแตก ระเบิดจนแยกกระเด็น รออากอรักกำลังจะ
ที่เขาใหญ่นะวีนะไม่วังน้ำเขียวนะ
ฮะ ไปวังน้ำเขียวตอนไหน
คือแบบตอนหนูไปถ่ายรายการมาใช่ไหมตอนไปเดินสายก็คือหนูเคยเห็นว่าคนพูดวังน้ำเขียว แต่ว่าคือรู้ว่าวันนั้นเราพักที่เขาใหญ่ใช่ไหมแต่ว่า หนูรู้สึกว่าเราเดินทางไปประมาณเกือบชั่วโมงก็รู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่เขาใหญ่หรือเปล่าอาจจะเป็นวังน้ำเขียวอะไรอย่างนี้หนูก็เลยคิดมาตลอดว่ามันคือวังน้ำเขียว แล้ววันนั้นหนูก็เลยตอบไปคนเดียวว่าวังน้ำเขียวค่ะตอนที่ทุกคนตอบว่าเขาใหญ่อะไรเงี้ย อืมไปถ่ายอยู่คนเดียว
ก็คือต้องบอกว่าก็มีอุปสรรคบ้างเล็กน้อยอย่างเรื่องฝนตกหรือว่าแมลงตัวน้อยๆทั้งหลายอย่างโมก็คือแมลงเข้าหูปะ
ใช่ เริ่มแรกคือวันนั้นนะมันจะแค่ตอมเฉยๆ ไม่รู้ว่าน้องกัด แต่พอกลับบ้านมาเป็นผื่นแบบแม่ดูเป็นผื่นแล้วแบบปกติไม่ค่อยแพ้อะไรใช่ไหมสักพักอ้าวมาเต็มข้างหูแล้วหนูว่ามันขึ้นได้ยังไงหรือว่าหนูแบบเล่นสกปรกมาลองก็เลยแบบ ลองย้อนกลับไปดูก็คือวันนั้นเราทัดหูข้างนี้แล้วเป็นข้างเดียวที่แบบเปิดข้างนี้ปิดก็คือแมลงกัดตรงนี้ก็เป็นเม็ดเต็มเลยค่ะใช่
ความจริงแล้วใน MV คือมีฉากหลับใช่ไหมคะแต่ว่าตอนที่ถ่ายทำอะเรา
ไม่ที่มี
ไม่ได้เตรียมกันไว้ว่าจะเป็นฉากหลับจะเป็นฉากที่แบบว่าเริ่มทำงานแบบคุยกันบนรถอะไรอย่างนี้แต่ว่าคุณพี่ผู้กำกับเขาก็ใช้ฉากหลับมา
หลับจริงด้วย
หลับจริง
แอบ
<laughs> แน่นอนสมบทบาทนั่น
คือสมบัติยันเนียงหนูออกคุณพี่คะสติกเกอร์แปะไหมยังไงหนูนอนเลย <laughs> แล้วเขาบอกว่าเออออสการ์ต้องมาแล้วเพราะว่าตีบัตรแตกมาก
ใช่ รู้สึกว่าเหมือนใส่ฟิลเตอร์ใน MV แบบว่าแสงสวยมากๆแบบญี่ปุ่นมากๆเลย
อืม
จริงมันคือแดดประเทศไทยที่ทุกคนเห็นนั่นแหละค่ะ แต่ว่าออกมาปุ๊บแสงเป็นญี่ปุ่นเลย บรรยากาศดูแบบว่าเป็นทุ่งหญ้าแบบว่าสวยงามมาก
Heavy Rotation
ดีใจค่ะที่แบบว่าแฟนคลับช่วยให้เจนแบบว่ามาถึงตรงนี้ได้แล้วก็เจนได้มีสิทธิ์ในการแบบเสนอชื่อเพลงไป แล้วก็ขอบคุณผู้บริหารที่อนุมัติเพลงนี้มาให้ค่ะ อ๋อขอบคุณคุณครูด้วยที่แปลเนื้อเพลงออกมาได้น่ารักมากๆค่ะ เย้
ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่คอยอยู่กับพวกเราเสมอค่ะ คอยให้กำลังใจพวกเรามาตลอดนะคะ แบบว่า ใน 3-4 ปี 4 ปียังมาก ใน 3-4 ปีที่ผ่านมาก็รู้สึกว่ามีหลาย ๆ อย่างเข้ามาเยอะมาก แต่ทุกคนก็ยังคอยให้กำลังใจแล้วก็คอยอยู่ข้าง ๆ เราเสมอค่ะ แล้วก็พวกเราก็อยากให้เป็นแบบนี้ต่อไป ก็อยากบอกว่าทุกคนก็คือคนสำคัญของพวกเราเสมอนะคะ ก็อยู่ด้วยกันตลอดไปนะคะเย้
ขอฝากเพลง Heavy Rotation นะคะ และก็มีกิจกรรมให้ทุกคนได้เล่นก็คือ #อะไรก็ Heavy ได้ใน TikTok นะคะ อย่าลืมมาเต้นกัน ก็คือในกิจกรรมนี้มีของรางวัลให้ด้วย เอ๊ะของรางวัลมีใครรู้บ้างว่าคืออะไร
โปสเตอร์
โอ้ยเก่งมาก
โปสเตอร์ขนาด A3
ป๊อปคอร์นของอะไร
ป๊อปคอร์นของ SM คนละสองที่นั่ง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 
ไปดูกับใครเนี่ย ไปดูกับใครดีอะไปดูกับใครดี
คู่รัก เพราะว่าเข้ากับบรรยากาศเพลงของเรา
อาจารย์
เสร็จปุ๊บก็หันไปกระซิบ I want you I need you I love you อย่างเงี้ยเลย
ไม่ได้ดูเลย เอ้ย แล้วก็ในช่วงนี้นะคะก็ยังมีอะไรอีก
ดูหนังก็ไหนก็ดูหนังแล้ว เชิญชวนทุกคนนะคะ มาดูภาพยนตร์เรื่อง Mother Gamer Gamer Game แม่นะคะ 10 กันยายนนี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ ก็เนี่ยเดี๋ยวมาเล่น Heavy อะไรอะไรก็ Heavy ได้แล้วก็เอาตั๋วไปดู
อ๋อ
Mother Gamer
ดีมาก แล้วก็มี theater ของพวกเรานะคะ ที่เปิด stage ใหม่เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่ 9 ที่ผ่านมานะคะ ก็คือ stage ของทีม B3 แล้วก็ street คืออะไร stage ของทีม B3 แล้วก็ N5 นะคะ ก็สามารถไปชมกันได้นะคะ เพราะว่า stage ใหม่ของพวกเรานี่มีสไตล์ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน เพราะฉะนั้นต้องไปดูทั้ง 2 stage เลยค่ะ
ฉันนั้นโชคดีที่ได้หลงรักเธอจนมากมาย เธอมาอยู่ในหัวหมุนวนหนักไป จึงว่ามันห่าวเจ้ามวนเอาโกโลกมีฮอตโอละโนบ่เข้าใจฮอดความหมาย แต่ถึกใจซึ่งแต่เฮาพอมองเศร้าจนว่าเหลือแห่งเครื่องสายดีดขึ้นเป็นจังหวะโดิโด ดิโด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  Tension มากูสุด Heat up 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 heat up ดิ้นไปให้สุด ถ้าจะผิดจะถูกไม่ต้องไปสนใจเต้นไป ความฝันต้องเกิดอย่างเหยื่อจึงได้มา ใช้เวลาและค่อยเป็นค่อยไปดอกไม้จึงบานคำว่าพยายามไม่เคยทำร้ายสักคนที่ตั้งใจ Come on come on come on come on baby ให้คุกกี้ทุก night I want you I want you I need you I need you I love you I love you ปั่นจนหัวใจระเบิดหมุนหมุนวนไปวนรักในหัวจนฉันตะเลิด Heavy rotation ปุปะดังป๊อปคอร์นแตกระเบิดจนแยกกระเด็น รออากอรัก